สวยครับ นี่320เข้ามาครับ มาครับคูณ4ไปดิมา1,500ครับไหลดิ แบบนี้ต้องไหลนี่มา14,000ครับ ชุดไหลไม่หยุดจริงๆนะครับวันนี้ครับเจ้าแมวนะครับโอ้โหไหลไม่หยุดเลยนะครับ ได้มาเท่าไหร่นะครับเบ็ด160ตรงนี้มีคูณ4มาช่วยด้วยนะครับมาดูนะครับ 16,856 เลยนะครับโอ้โหแตกมาแล้วถือว่าเยอะมากๆนะครับ กับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาวพีจีสล็อตกันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้เฮมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกมนะครับ Lucky Neko นะครับ แมวทองนำโชคนะครับวันนี้ไม่รู้จะนำโชคหรือเปล่านะครับ หาค่าอาหารคนหน่อยนะครับ อ่ะไปครับ เรื่องการเสียเวลาครับไม้แรกเข้ามาแล้วครับ ยอดเยี่ยมจริงครับ สวยงามครับพัดมา โอ้สุดยอดครับ สวยครับไหลไปดิ มาครับ มา58ครับ เอาค่อยทบดีกว่า เดี๋ยวเสียวเกินนะครับ เดี๋ยวจะทนแรงกดดันไม่ไหวนะ ไหลไปไม่ไหลว่ะ ได้เคตรงนี้มีคูณ4มาช่วยครับได้มาอีก48ครับ เปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนดีไหมลุ้นเปลี่ยนหน่อยโอ้โหพัด โชคดีครับได้พัดมา นี่โอนิกิริคูณ6ครับ120 บาทเข้ามาครับ สวยครับได้วายเล่นตรงนี้ด้วยครับ คูณ8ครับมา540ครับ ตัวคูณโคตรเยอะนะครับเกมแมวนะครับใครไม่เคยเล่นนะครับ ตัวคูณแมวก็คือแมวสีทองนะครับ เมื่อไหร่ที่แมวสีทองออกมาเราจะได้ตัวคูณนะครับ ตอนนี้คูณ10ไปแล้วนะครับ ขอแมวทองปิดท้ายสวยๆหน่อยครับ ไหลไม่หยุดเลยนะ เจอชุดไหลไม่หยุดตรงนี้เข้าไปนะครับลงทุนไป10 บาทได้มาเท่าไหร่มาดูนะครับ 1,650 กันเลยนะครับ ไหลไม่หยุดของจริงนะครับชุดนี้นะครับ ไหลเป็นนาทีได้นะเมื่อกี้นะ มาดูเบ็ด40กันบ้างครับ เบ็ด40ไม่ค่อยมาเดี๋ยวขอนะครับทบหน่อยนะครับเป็นการแก้เกมนะครับ สูตรเฉพาะนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะครับ เป็นไงครับเจอแก้เกมมาดอกนี้12,000ครับโอนิกิริล้วนๆนะครับ โอ้โห ชุดโอนิกิริตรงนี้มีคูณ6มาช่วยนะครับที่เบ็ด80นะครับเจอสูตรทบเข้าไปนะครับ เป็นไงครับมาดูครับ 12,720 เลยนะครับที่เข้ามานะครับ โอ้โหนี่ถือว่ามาดีมากนะครับ ใครเอาไปเล่นก็ลองดูนะครับสูตรทบกระทันหันนะครับเกียร์ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ เป็นการทบแบบว่าไม่ได้ตั้งตัวนะครับ ไม่ให้ตัวเกมตั้งตัวนะว่าเราทบนะ สวยครับนี่320เข้ามาครับ มาครับคูณ4ไปดิมา1,500ครับไหลดิ แบบนี้ต้องไหลนี่มา14,000ครับ ชุดไหลไม่หยุดจริงๆนะครับวันนี้ครับเจ้าแมวนะครับโอ้โหไหลไม่หยุดเลยนะครับ ได้มาเท่าไหร่นะครับเบ็ด160ตรงนี้มีคูณ4มาช่วยด้วยนะครับมาดูนะครับ 16,856 เลยนะครับโอ้โหแตกมาแล้วถือว่าเยอะมากๆนะครับ เอาละครับก็วันนี้นะครับชนะเกมแมวมาทั้งหมดนะครับ 30,680 นะครับเจอชุดไหลไม่หยุดเข้าไปนะครับวันนี้ โหสุดยอดจริงๆนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับ Lucky Neko ในค่าย PG เท่านั้นนะครับไปจัดกันเลยนะครับ เอาละครับวันนี้เฮียเมานะครับและช่องเฮียปูสาธุ99นะครับก็ต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ